ซึ่งบางอาชีพมันเป็นหน้ารังเกียจแต่เราจะไปเกลียดเขาไม่ได้ครับ เราไม่มีหน้าที่ตัดสินนะครับ เพราะว่า เราเองก็ไม่ใช่ว่าจะดีครบทุกประการถูกไหมครับ เราก็ มีหน้าที่ในทางของเรานะครับ อ่ะส่วนไพ่พระเนี่ยเปิดร้านขายสังฆทานไปเลยหรือไปบวชเลยก็ได้ <laughs> The Star เนี่ยมันเป็นเรื่องของ ตกแต่งต่อเติมมันเรื่องของประดับตกแต่งอะครับ ตกแต่งบ้านตกแต่งสวนอะไรอย่างเงี้ยครับ ทำแบบ ให้มันสวยมาเป็นเครื่องประดับอะไรครับ ส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับทางบ้าน บ้านพักที่อยู่อาศัยนะครับ หรือไม่ก็ขายวัสดุก่อสร้างก็ได้นะครับ ส่วนตึกเนี่ยอาชีพที่ทำแล้วเหมือนไม่เสร็จเนี่ย ก็ต่อเติมบ้านตกแต่งบ้าน แต่ไม่ใช่ตกแต่ง มันจะทุบซ่อมแซมอะครับ ทุบซ่อมแซม ให้มันแบบดีขึ้น สวยงามขึ้นนะครับ นี่คือ